นี่ก็คือแหนบของ รีโว่ โฟวิล นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้แหนบเอาไปติดตั้งเองนะครับ เราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับ แหนบคู่นี้บรรทุกน้ำหนักประมาณ สาม ตันกว่าได้นะครับสำหรับ รีโว่ โฟวิล นะ แหนบเราจะทำการดัดแล้วก็ส่งไปให้นะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเองได้เลยอ่าเพื่อนๆสามารถเอาไปติดตั้งเองได้เลยนะครับแหนบสำหรับรถตัวสูง เราจะทำการดัดข้างหน้าลงให้ ดัดข้างหลังลงให้นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ลูกยางสักนิดนึง เพื่อนๆสามารถสั่งได้แล้วก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ทางอู่ปาริชาตเพลาลอยก็มีแหนบส่งให้นะครับ ประมาณนี้นะ แหนบเราจะทำการดัดโค้งให้นะครับ รีโว่ โฟวิล ต้องดัดโค้งนิดนึงเพื่อจะให้เขามีช่วงยืดหยุ่นระหว่างรถเบานะฮะ รถหนักก็ให้รับกับแหนบ ตัวแหนบกระดาน รถเบาก็ให้วิ่งกับแหนบชุดบนเช่นเดิมนะครับ เราจะดัดโค้งหน้าโค้งหลังลงให้ประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งแล้วก็เอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ขอบคุณมากครับ